บุญกิริยาวัตถุสิบอย่าง วิธีทำบุญ หนึ่งศีลไมยบุญสำเร็จโดยการบริจาคทาน สองศีลไมย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล สามภาวนาไมยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา สี่ อปจายะไมย อปจายะนะไมย บุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน ไวยาวัจจะไมย บุญสำเร็จด้วยการ ช่วยขนขวายในกิจที่ชอบ หก ปันติทานไมยบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ เจ็ด ปัตตานุโมทนาไมยบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ แปด ธรรมัสสวนะไมย บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม เก้า ธรรมเทศนาไมยบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม สิบ จิตตุชูกรรม การทำความเห็นให้ชอบ การทำความเห็นให้ตรง วิธีทำบุญ ในทางพระพุทธศาสนา แต่เราก็มาเรียนรู้คำว่าบุญก่อน ทำไมเราต้องมีบุญ ทำไมเราต้องทำบุญ ถ้าเราไม่ เรียนรู้ความหมาย เราก็จะไม่ค่อยสนใจ บางทีเราได้ยินว่าบุญบุญ เอ๊ะมันเป็นยังไงบุญ มีรูปร่างหน้าตาแบบไหน คำว่าบุญ เป็นชื่อแห่งความสุข สุขตรงไหนล่ะ สุขใจ สุขกาย สุขใจ ชื่อว่าบุญ หรือความสงบ เป็นบุญ จิตใจสงบเป็นบุญ จิตวุ่นเป็นบาป อันนี้คือตัวบุญ คือจิตใจเรามันสงบ เรียกว่าจิตเป็นบุญ ถ้าจิตวุ่นวายเป็นบาป อันนี้ก็เรียกว่าบุญเกิดจาก จิตจากใจ แล้วบุญมีประโยชน์อะไรอ่ะ บุญก็มีประโยชน์อย่างเราใจบุญสบายใจเนี่ย เราจะทำงานอะไรเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสในใจเรา เพราะใจเรามีบุญ จะทำงานก็มีความสุขเพลิดเพลิน ในการทำงาน จะเรียนหนังสือก็เพลิดเพลินในการเรียนหนังสือใจสบาย อันนี้คือคือคำว่าบุญ ทำให้ใจสงบ ใจเป็นบุญ พอใจชมบุญแล้วมันก็จะเกิดเริ่มเกิดความสุข แต่วิธีที่จะทำใจให้เป็นบุญ พระพุทธเจ้าก็สอนเอาไว้สิบอย่าง ทานมัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน อย่างเราบริจาคทานจะเป็นสิ่งของเงินทอง ทำบุญใส่บาตรสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาก็ดี สร้างโรงพยาบาลหรือช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันก็ดี พอเราได้ทำแล้วมันสบายใจ สร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนผ่านไปเมื่อไหร่เห็นแล้วก็ความสุขใจสบายใจ โอ้ เราได้สร้าง ร่วมกับเขา มองเห็นวัดเห็นโบสถ์แล้วก็สบายใจ อันนี้เรา ก็เกิดเป็นบุญ ได้บวชพระบวชเณรบวชลูกบวชหลาน โอ้ ลูกหลานบวชได้เป็นมหาบ้าง เป็นอาจารย์บ้าง เป็นเจ้าอาวาสบ้าง เห็นเมื่อไหร่ก็สบายใจ อันนี้คือบุญที่มันเกิดขึ้น จะสร้างพระพุทธรูปก็ดี พอไปเห็นเมื่อไหร่ได้กราบได้ไหว้ก็สบายใจ อันนี้เรียกว่าหนึ่งทานมัย บุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน นะ ทานตั้งแต่ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่หมูหมาเป็ดไก่ให้มันกินก็เออ ก็เป็นบุญ ว่าเราได้ทำทาน สองศีลไมยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล แต่เราก็ต้องเข้าใจก่อนศีลคืออะไร ศีลก็คือตัวเรา เรามีศีลก็คือตัวเราดี เราผิดศีลก็คือตัวเราไม่ดี ศีลก็คือตัวเรา แต่ละคนแต่ละคน เราตัวดำ เราตัวขาว เราตัวสูงก็ศีลก็ตัวเรา อันนี้คือศีล คำว่าศีลคือตัวเรา และทีนี้เรารักษาศีลก็คือรักษาตัวเรา รักษากายวาจาชื่อว่าศีล รักษาตัวเรา ถ้าเราไม่รักษาล่ะ ก็ก็เดาเหรียญร้อนอยู่ทุกวัน พอเราไม่รักษาศีล ไปรักษากาย ไปลักเล็กขโมยน้อยก็บ้าง ไปด่าไปตีก็บ้าง ก็วุ่นวาย คือเราไม่รักษาตัวเอง ศีลก็คือตัวเรา บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล อันนี้ก็เกิดบุญ พอเรามีศีลแล้วมันสบายใจ ศีลทั้งห้าข้อก็ดี แปดข้อก็ดี สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็ดี พอเรามีแล้วก็สบาย เพราะเราไม่ได้ไปทำผิดอะไร สามภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา อันนี้ก็พาคำว่าภาวนา มีความหมายว่าทำปัญญาให้เกิด ภาวนาเนี่ยทำปัญญาให้เกิด ทำสิ่งยังไงปัญญาให้เกิด ได้ยินเกิดปัญญา มองเห็นเกิดปัญญา ได้ดูได้เห็นได้อ่านเกิดปัญญาได้สวดมนต์ทำวัดได้เดินจงกรมนั่งสมาธิ เกิดปัญญา อันนี้คือภาวนา อันไหนทำให้ปัญญาเกิด คำว่าปัญญาเนี่ยคือสิ่งดีๆนี่แหละ รู้บุญรู้คุณรู้บาปรู้บุญรู้คุณต่างๆ อันนี้ก็ว่า บุญสำเร็จด้วยการภาวนา บุญสำเร็จด้วยการภาวนานี่ มันเกิดปัญญา บางทีปัญญาเราน้อยพอเราได้ยินได้อ่านได้ฟังก็เกิดปัญญาเพิ่ม ก็ได้ปัญญาเพิ่ม อย่างเรารู้เราเห็นการงานหน้าที่ต่างๆ พอเราเห็นคนอื่นเขาทำสวยแล้วก็สวย อ้าวเราก็ได้ตัวอย่างนั่นแหละว่าภาวนา คือเรียนรู้ต่างๆให้เกิดปัญญาให้เกิดความเรียนรู้นั่นแหละ เรียกว่าบุญ สำเร็จด้วยการเจริญภาวนา สี่ อปจายนะใหม่ บุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ การนอบน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ผู้ที่เขาเกิดก่อน หรือบางทีผู้เขาเกิดทีหลังเรา แต่เขาเป็นครูบาอาจารย์ คอยแนะนำสั่งสอนเราก็ถือว่าเราก็เคารพ เคารพที่เขาให้ความรู้เรา บางทีเราไม่เคยรู้หรอก รุ่นลูกรุ่นหลานเขามาแนะนำเราแล้วก็ได้ความรู้กับเขา เราก็เคารพซึ่งกันและกัน จะเป็นเด็ก จะเป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นพระเป็นเณร บางทีพวกเณรก็บวชตั้งแต่น้อยก็มีความรู้ เขาก็มาสอนพวกเราหลวงตาที่บวชใหม่ อันนี้เราก็เคารพ เป็นอาจารย์ของเรา เพราะเขาได้เรียนมาแล้วก็เอาธรรมะมาสั่งสอน ปู่ย่าตายายเหมือนกัน ถึงเขาจะอ่านหนังสือไม่ออก บางคนไม่ได้เข้าโรงเรียน แต่ความสามารถเขาเก่งกว่าเราอีก เลี้ยงเราจนส่งเรียนจบ บางทีเรามองข้ามนะ ถึงท่านจะอ่านหนังสือไม่ออก แต่ความสามารถท่านมีมากกว่าเราอีก ลูกเก้าคนสิบคนก็เลี้ยงได้ มีความสามารถ นี่ก็เรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ แก่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้มีความรู้หรือว่าถือผู้อ่อนมีความรู้แล้วก็ให้เกียรติกัน บุญก็เกิดขึ้น เราให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติเรา ต่างคนก็เคารพกัน ก็ความสุขความร่มเย็นก็เกิดขึ้นในสังคมในกลุ่มในคณะ ห้าไวยาวัจจะใหม่ บุญสำเร็จด้วยการช่วยขวนขวายในกิจที่ชอบ บุญขวนขวาย ในกิจที่ชอบ กิจที่ชอบคืออะไรบ้าง ก็เรียกว่าต่างคนก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วเขาเป็นคนงานนั้นมีงานนี้ก็ช่วยกัน เอ่อ เป็นกิจ เป็นกิจวัตรหรือเป็นทางพระก็เรียกว่ากิจวัตรทำวัดสวดมนต์ รักษา โบสถ์วิหารลานพระเจดีย์ดูแลวัดวาอารามศึกษา หลักศีลหลักธรรมเนี่ยก็เป็นกิจ เป็นกิจที่ชอบ แต่ถ้าเป็นฆราวาสเราก็เออช่วยกัน ช่วยกันขวนขวายช่วยในกิจที่ชอบเรามีนโยบายในหมู่บ้านอะไรจะทำร่วมกันบ้าง หรือในประเทศเราจะร่วมกันสร้างดูแลประเทศชาติของเรายังไง เนี่ยเรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการขวนขวาย ช่วยในกิจที่ชอบ หก ปันติทานะใหม่ บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ อันนี้ก็คือ พอเรามีบุญมีปฏิทานะใหม่บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ ก็แบ่งบุญกันคนเป็นๆก็ให้บุญกันได้ ให้บุญกันได้ แบ่งบุญกัน อย่างที่เรามองเห็นง่ายๆพ่อแม่แบ่งบุญให้ก็คือให้ทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของแบ่งปันให้ลูก ให้แบ่งแบ่งส่วนนี้ก็ได้บุญบางทีไปงานบุญงานบุญงานบวชก็โอ้ยวันนี้ไป งานบวชวันนี้ไปติดทองลูกนิมิตวันนี้ได้ไปสร้างศาลา อนุโมทนาร่วมกันเด้อ แบ่งส่วนบุญกัน ก็ได้สาธุอนุโมทนาร่วมกัน นี่บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญหรือ แบ่งบุญอุทิศบุญไปให้คนที่ล่วงลับไปปู่ย่าตายาย เทพบุตรเทพธิดา เพราะว่าเขาเหล่านั้นทำบุญไม่ได้ครับ ทำบุญไม่ได้ หมูหมาเป็ดไก่ช้างม้าวัวควายก็ทำบุญไม่ได้ เทวดาก็ทำบุญต่ออีกไม่ได้ เทวดาที่เขาเป็นเทวดาเขาก็ทำบุญตอนเป็นมนุษย์ แต่ไปอยู่บนสวรรค์เขาก็ไปเสวยผลบุญเฉยๆจะทำบุญต่อก็ไม่ได้ พอทำแล้วบุญก็หมดก็ลงมาเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นก็แบ่งส่วนบุญไป ถ้าพระเณรทำวัดสวดมนต์ก็แผ่เมตตายาเทวตาส่งบุญไปให้ตั้งแต่ สัตว์ เดรัจฉานบ้าง ผู้มีพระคุณบ้างเทพาอารักษ์บ้างแบ่งบุญไปให้ บุญก็สำเร็จเขาเหล่านั้นก็คุ้มครองรักษาเรา เจ้าที่เจ้าทางก็ดีพระภูมิเจ้าที่ก็ดี หรือมนุษย์ด้วยกันก็ดีเราจะแบ่งส่วนบุญไปเขาก็เออคุ้มครองเรา คนนั้นเคยช่วยเราเคยคนนั้นเคยดูแลเราเนี่ย เลยบุญด้วยสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ นะให้ส่วนบุญแบ่งบุญกันช่วยกัน เจ็ด ปัจจิตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ อันนี้ก็เรียกว่า บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาเนี่ยก็คือเราไม่ได้ไป บางทีเขามาบอกไปบวชลูกบวชหลานบวชนาคแต่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปก็สาธุด้วยนี่ก็เรียกว่าสาธุเนี่ยก็คืออนุโมทนาบุญ สาธุด้วยวันนี้ไม่ได้ไปวันนี้วันพระไม่ได้ไปสาธุด้วย เห็นพระเห็นเณรเดินไปยกมือสาธุอันนี้ก็ได้บุญแล้ว เรียกว่า บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ คือยินดีกับเขานั่นแหละแต่เราไม่ได้ไป ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ทำวัดสาธุเกิดบุญในใจ นี่เรียกว่าอนุโมทนาบุญส่วนบุญ ยินดีกับเขา นะ ยินดีกับเขาเขาจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่โรงเรียนเก่าสร้างโบสถ์สร้างวิหาร แต่เรามันโอ้ยป่วย ลุกก็ไม่ไหวไปไม่ไหวก็ได้ยินข่าวก็อนุโมทนาส่วนบุญสาธุ บางทีเราอยู่ในโรงพยาบาลได้ยินเสียงเขาไป โฆษณาติดทองลูกนิมิตไปเรี่ยไรทำบุญตั้งโบสถ์ตั้งวิหารได้ยินสาธุด้วยก็เกิดบุญอันนี้เรียกว่า บุญเกิดจากอนุโมทนาส่วนบุญ เรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนากับเขาแต่เราไปไม่ได้ อันนี้บุญก็เกิดขึ้นแปดธรรมัส สวนะใหม่ บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม เราได้ฟังธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมฟังพ่อฟังแม่สอนครูบาอาจารย์สอนนะจะเป็นธรรมะสิ่งดีๆเนี่ยคือธรรมะนั่นแหละ มันก็เกิดบุญที่ที่เนี่ย เราก็เข้าใจว่าบุญเป็นยังไงศีลเป็นยังไงทานเป็นยังไง บาปบุญคุณโทษเป็นยังไง พอเราฟังแล้วมันก็เกิดใจเป็นบุญ เรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม นะ ฟังธรรมะ ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายธรรมะของพระพุทธเจ้า ฟังแล้วเกิดความรู้เกิดปัญญา ความสบายใจเกิดขึ้น สู่สู่สังภรเตบัญญังฟังด้วยดีย่อมมีปัญญา ปัญญาเกิดง่ายก็คือการฟัง เพราะคนที่จะมาเทศน์เขาต้องกลั่นกรองต้องไปเรียนรู้ต้องไปศึกษาจนเข้าใจจึงมาเทศน์ให้เราฟังได้ เหมือนพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสรู้แล้วท่านเห็นแล้วท่านก็จึงเอาธรรมะมาสอนเรา คือท่านเห็นแล้วผ่านมาแล้วทำได้แล้ว ก็เอามาเทศสอนเรา คือเอาความจริงมาสอน ตั้งแต่แนะนำเรา รักษาศีล เจริญภาวนามาสิ่งเหล่านี้ทำแล้วเกิดปัญญา เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของจริงที่พระพุทธเจ้าทำมาแล้ว ได้มาแล้ว แล้วก็ว่าสิ่ง ไหนที่มันไม่ดีเมื่อก่อนพระพุทธเจ้าลองไปแล้วมันไม่ดี เดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนคนอื่น นั่นไม่ใช่ธรรมะ สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าทำแล้วเกิดความสบายใจเกิดความเจริญในสังคมเกิดความเจริญในครอบครัวอันนั้นคือธรรมะ อันนี้บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม เก้าธรรมะ เทศนาใหม่ ธรรมะเทศนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม ผู้แสดงธรรมแล้วก็แนะนำสั่งสอนเขาแล้วก็สบายใจ อย่างเป็นพระภิกษุมาบวชแล้วก็มาทำหน้าที่ พระสงฆ์ผู้ทรงไว้ถึงพระศาสนา ก็คือรักษาหลักศีลหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เอาแล้วก็ เข้าใจแล้วก็เอาธรรมะมาเผยแผ่คือแสดงธรรม ก็เทศต่อกันไป แนะนำกันไป เผยแผ่กันออกไปเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องศีลเรื่องทานไปเลย พอเราได้ทำหน้าที่ก็เออสบายใจแล้วได้เป็นนักบวชแล้วได้มาทำหน้าที่สืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เผยแผ่ พระพุทธเจ้าและบุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม พอเรารู้ธรรมะเราก็บอกต่อกันไปเล่าต่อกันไป อันไหนธรรมะเรื่องศีลเรื่องทานเรื่องภาวนาเรื่องทำสมาธิเดินจงกรม พอเรารู้แล้วเราก็สอนต่อ การแสดงธรรมพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยม เราเป็นโยมแล้วก็นำธรรมะไปพูดไปเล่าสู่กันฟังได้ ไปแสดงให้กันฟังได้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้าม จะเป็นภิกษุสามเณรหรือเป็นอุบาสกอุบาสิกาห้ามแสดงธรรมนะก็ไม่ไม่ไม่ได้ห้าม พอเราเข้าใจแล้วเราก็แสดงธรรมสอนลูกสอนหลานต่อไป อันนี้แหละธรรมเทศนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม สิบข้อที่สิบ จิตชุชูกรรม จิตชุชูกรรม การทำความเห็นให้ตรง การทำความเห็นให้ตรงก็คือถ้าเราทำความเข้าใจให้ตรง อย่างสมมติว่าบุญเนี่ยคืออะไร เราก็เรียนรู้บาปคืออะไร ภาวนาคืออะไร ความเห็นของเรายังคิดผิดๆอยู่อย่างเงี้ย ยังคิดไม่ตรงอยู่ เราได้ยินอยู่บ่อยๆ บางคนทุกวันนี้ออกข่าวออกข่าวกัน บอกว่าได้เงินมาแล้วจะส่งไปเลี้ยงดูพ่อแม่ทำไมอย่างนั้นเราก็มีครอบครัว เราก็เลี้ยงครอบครัวเราทีอย่างนั้น นี่ความเห็นที่ไม่ตรง ปกติคนเรามันก็ต้องช่วยกันได้ทุกที่แหละ ถึงไม่ใช่พ่อใช่แม่ เรามีเงินมีทองแล้วก็ช่วยเหลือกันได้ แล้วก็ช่วย อันนี้ก็เรียกว่าทำความเห็นให้ตรง พ่อแม่เลี้ยงเรามา เออ บางทีเรามีเงินทองสิ่งของ ท่านทำงานไม่ไหว เราก็ต้องส่งเงินไปให้ อันนี้เราโทรความทำความเห็นให้ตรงก่อน ศาสนาพิธีต่างๆ เรื่องคนขึ้นบ้านใหม่โรงเรียนเก่าก็ดี คนตายก็ดีทำแบบนี้แบบนี้ก็ก็มีศาสนาพิธีอยู่ มีหลักความจริงหลักความตรงไว้อยู่ เราก็เรียนรู้อันไหนตรงอันไหนไม่ตรง อย่างบางทีเราเข้าใจผิดว่าเหล้ายาปลาปิ้งมันดีอย่างนี้ แต่เราว่าดี อันนี้มันไม่ตรง แต่ถ้าเราบอกว่าเออเหล้ายาปลาปิ้งเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ดีมันทำลายเราทั้งเราสังคม อันนี้เราเห็นตรง พอเราเห็นตรงแล้วเราก็จะไม่ไปทำ บุญก็เกิดขึ้น พอเราเห็นความจริงเห็นความตรง เห็นความจริงใจ เนี่ย ทำความเห็นให้ตรง เราก็ต้องเรียนรู้ให้ให้ตรง ส่วนมากที่เราไปทำผิดก็คือเราคิดว่ามันสุขเนี่ย ลองไปถามคนกินเหล้า คนกินเหล้าก็ว่ากินเหล้าทำไม เอ้ย คลายทุกข์ของมัน เขาเห็นไม่ตรง ก็นึกว่าสิ่งนั้นจะคลายทุกข์ได้ พอเราโกรธไปกินเหล้าก็ยิ่งโกรธเพิ่ม พอเราเศร้าไปกินเหล้ามันก็เศร้าเพิ่ม เนี่ยมันก็ มัน มันไม่ตรง บางทีเขาเข้าใจไม่ตรง บางทีเขาก็ไปทำสิ่งเสพติดต่างๆคนที่แรกเขาก็เข้าใจว่ามันมีความสุข แต่ใหม่ๆมันก็เคลิบเคลิ้มเลยแล้วมันลืมทุกอย่างเขาเรียกว่าความสุขที่จริงมันไม่ใช่ ยิ่งมากขึ้นก็ยิ่ง ก็เรียกว่าเป็นสารเสพติดมันก็ต้องหิวมันก็ต้องตอนหิวมันก็ทุกข์ทีนี้ ตอนเสพเข้าไปมันก็เคลิบเคลิ้มมันไประงับสมองก็แล้วว่านึกว่ามันสุขมันไม่ใช่ อันนี้ก็เรียกว่าเรียนรู้ทำความเห็นให้ตรง อันไหนสุขแท้อันไหนสุขไม่แท้ สุขของพระพุทธเจ้า ที่สอนมาอันนี้บุญพระพุทธเจ้าสอนเอาไว้วิธีทำบุญสิบอย่าง ให้เราชาวพุทธให้เรามนุษย์ ไม่ใช่แต่ชาวพุทธและมนุษย์ทุกคนแหละ ถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วปฏิบัติตามสิบข้อนี้แล้ว ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญก็เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบอย่าง ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อจะนำเกิดบุญเกิดกุศลในจิตในใจของเรา ให้มีความสุขกายสุขใจ สุขตัวเองด้วยสุขคนอื่นที่รอบข้างด้วยเพราะเรามีบุญสิบอย่างด้วยกัน